สวัสดีครับ อยู่กับรายการ J The Ninja Cast Gaming อยู่กับผม J นะครับ วันนี้เราก็มาต่อกับ part ที่ 2 เลยครับ กับ WWE SuperCard ดูนะจากครั้งที่แล้วที่เราได้นี่ไปนี่คือ Fusion Chamber นะฮะ คือเราต้องไงวะ คือเราต้องเอาการ์ดที่เรามีอยู่มาผสมกันนะฮะ ถึงจะได้ อย่างเช่นเอาการ์ดพวก uncommon อะไรพวกนี้มาผสมกับ นี่มาเล่น Exhibition อีก 5 แมตช์กันนะครับ ตามที่ เดี๋ยว ขอเปลี่ยนก่อน swap เป็น ladder แบบ rare ไอ super rare ladder to speed นะครับ โอเคสลับไป C boss ใครว่าก็ไม่รู้จัก มาแล้ว อายตูดใช่ไหมเนี่ย Toughness นะครับ เราดูกันดีกว่าว่า Toughness ใครเยอะสุด โอเค บล็อกเลสเนอร์ไป แซอุ้ย ชนะเว้ย กูชนะเว้ย ชนะเว้ย เยดโด Toughness กับ speed solo match toughness กับ speed toughness กับ speed toughness กับ speed อันนี้แล้วกัน โอ้โห ชิปหายแล้วไง เลยหายแล้ว Charisma เอา speed เพิ่ม speed เราจะได้เรามีโอกาสชนะได้อ้าวมันชนะ น่าเราชนะครับ ติงติงติงเลย มาเลือกครับ โอ้ ได้เซเวียวูดนะครับ ได้จิมมี่อูโซ ได้เอา common ดีกว่าได้ common นะครับ common นี่ผมจะขายแม่งให้หมด ไม่ได้ขายหรอกคือยังไงวะ เอาไปผสมให้มัน เอาไปเพิ่มเวลให้กับตัวเก่งๆดีกว่า power ใครเยอะสุดบล็อกเลสเนอร์ เอาไปเลย เย้เออ เออ โอ้ย ตายหายแล้วตอนนี้ อุ้ย คริสมา โอ้โห คริสมา ต้องเอาสองตัวนี้ครับ จะ ไปลงมา แล้วเราก็ชนะครับ ทุ่มเลย speed เพิ่ม speed 20 กูชนะแน่ๆ มาดิ เราเพิ่ม speed ladder เพิ่ม speed เว้ย ชนะอยู่แล้ว โอ้ย มาเอาใบนี้ด้าน ว้ายตัวที่ไม่อยากได้ทั้งนั้นเลย เอาแหละ โอ้โห อะไรสักอย่างหนึ่ง มาดีว่าครับ ดีว่าเอาตัวนี้ไป โอ้ได้ตัวเดียวกันอีกแล้ว เพจเราชนะครับ คริสมาไอ้นี่เยอะครับไป โอ้ชนะมาร์คเฮนรี่อยู่แล้ว อะไรครับมาร์คเฮนรี่อย่า power เยอะนี่เพิ่มบวก7ไป เพื่อเราแพ้ไอ้ฮาร์คอแกนครับเราไม่แน่เราไม่ โอ้อะไรนี่เพิ่ม อยู่ดีบล็อกเลสเนอร์เราเก่งอยู่แล้ว น่า winner นี่ลั่นแบบนี้ โอ้ยเอามาทำอะไร อู้ได้ไทโซนิวแบบ rare ถือว่าโชคดีครับ อะไรดีวะอันนี้การซัมเมอร์เลกากๆมาเลย อาจจะโดนหลอกได้นะเอาไปสองสองสองอุ้ยเพจอีกแล้ว น่าวชนะอีกแล้วครับ power กับ speed solo match อะไรเยอะดีนี่นั่น power โอ้โหชิบหายเราลืมแป๊บ โอ้ยแพ้อยู่แล้ว speed เอานี้ไปเดี๋ยวเพิ่ม speed นี่เพิ่มนี้ดีกว่าสองอันนี้ไปให้ แพ้อยู่แล้วไอ้ฝั่งนั้นแพ้อยู่แล้วนี่เราเพิ่มแล้วก็ มันตีอีกอันนี้แหละ อุ้ยมันเพิ่มใหม่มาหมดเลย โอ้ energy มาทำไมวะนี่เลือกตรงนี้อาจจะดี ถ้าเรามีนี่เยอะครับเราสามารถกดตรงนี้ได้ฮะ yes yes เรียบร้อย หมดตูดแล้วเว้ย เย้ ได้ฟาดันโก้ตัวแรนะครับ โอ้กากว่ะ ไอ้ฟาดันโก้แรแป๊บนึงทำให้มันเป็นโปรได้นะครับเราสามารถทำให้มันเป็นโปรได้ นะ ฟาดันโก้ไม่ใช่ train ไม่ใช่ train เดี๋ยวแป๊บนึง edit deck อันเราก็ใช้ deck นี้อยู่แหละ ไม่ใช่ เราต้องมาดูโออะไรวะเนี่ย เมนซูเปอร์สตาร์โอ้โห ผมเอจีให้โคดี้โรสไป เปลี่ยนกับบล็อกเลสเนอร์แล้วก็เปลี่ยนเลย ซัมเมอร์เรย์โอเคแหละ โอเคแค่นี้ก่อน แล้วดูกันดีกว่า อันนี้มัน รออีก40 นาทีครับเดี๋ยว โอเค ไม่ใช่ ที่ แร วันนั้นโก้สามารถ combine ได้แล้ว ชัวร์อยู่แล้วดิไม่ combine ได้ยังไงวะ เนี่ย combine ก็จะเก่งขึ้นนะครับ โอเคโอเค เดี๋ยว มาเหลือแมตช์สุดท้ายละเอ้ย ถ้ามีชอนไมเคิลเมื่อไหร่จะตั้งโปรไฟล์เป็นแชมเปี้ยนครับ ดีว่าครับเอาอะไรดีเอาอะไรดีเอานี่ไปแล้วกันยอมแพ้ก่อนได้ ดีว่ามึงกากอยู่แล้วว้าย ทับเน็ตนะครับทับเน็ตบล็อกเยอะบล็อกเยอะเอาไป โอ้ยนี่มันศึกซัมเมอร์สแลมไอ้ยา แพ้ใช่ไหม ไอ้เรื่องเอาเซลเดี๋ยวก่อนเว้ย ไปมันลดนั่นแหละอย่าแพ้ด้วย นาวชนะครับ มา ไอ้เย็ดเม โอ้ Energy อีกแล้วไม่ชอบ Energy เลย โอ้ยกากาก มาอีกแมตช์หนึ่งอีกแมตช์หนึ่ง จำไม่ได้ว่าได้5หรือยังต่อให้อีกแมตช์หนึ่งแล้วกันนะ ทักเน็ตกับคริสต์มาสนี่เยอะเอาไปเลย ว้าว แง่ สปีดกับคริสต์มาสครับ เซลไป เย่ เอ้าเลชนะได้ไงวะ เดี๋ยวฉันงง เรียกเลออกมาอีกครั้งได้ไงวะ3เลือกหนึ่งแถวให้หมดก่อนโอเคบัตตาไม่เอาละ โอ้ได้แต่คอมมอนเว้ย โอเค ก็จบไปกับ part ที่2ของเกม Supercard นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าดูซิว่าจะมีอะไรอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยนะครับชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยเพื่อติดตาม part หน้านะครับ ฝากไว้ด้วยกันนะครับเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ